ไส้กรอกโฮมเมดของแบรนด์แสนโปรดยั่วๆจ้า อืม ทุกคนอร่อยอ่ะ เป็นไส้กรอกหมูเน้นๆข้าวน้อยค่ะ โอ้ยทุกคน อร่อย รสชาติอร่อยนัวกลมกล่อม เปรี้ยวน้อย อืม กินเล่นก็ได้ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ อุ๊ยเธอดี นี่เลยค่ะ แพ็กเกจแบบนี้นะคะ ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะทุกคนค่ะ สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ก็คือซื้อ ห้า แพ็คค่ะ สี่เก้าเก้า ส่งฟรีนะคะ สำหรับใครที่อยากกินเหมือนไอซ์ก็สามารถกดสั่งที่ตะกร้าได้เลยค่ะ ส่วนรสชาตินะคะ ใครที่ชอบเปรี้ยวมากก็สามารถแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดา สามถึงห้า วันได้ค่ะ นี่แบบนี้เลย ทุกคนอันนี้ไอซ์แบบเวฟมาร้อนๆ อืม อร่อยรสชาติดี ไม่มันค่ะ เป็นเนื้อหมูเน้นๆจุกๆเลยค่ะทุกคนค่ะ สูตรลับ สี่สิบ ปีนะคะ ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นค่ะ หืม เธอ ดีจึง อืมกับพริก อืม ขิงดองก็เข้ากัน อืม อร่อย ควรมีติดบ้านไว้แล้วนะคะ อืม ไส้กรอกโฮมเมดของแบรนด์แสนโปรดค่ะ อร่อยบอกต่อเลยเธอ อืม เป็นเมนูง่ายๆ กินก่อนไปทำงาน อืม กินกับผักยิ่งอร่อย อืม หยิบยังไงดี นี่เลยเธอ ลูกโตๆแบบนี้เลยค่ะ อืม ยั่วที่สุด กินเป็นกับแกล้มก็ได้นะเธอ ไอชอบรสชาติของเขาที่แบบว่า เปรี้ยวกำลังดีแล้วมีความนัวนะ ยิ่งยิ่งกับข้าวเหนียว ยิ่งแซ่บ พริกสีเขียว อืม อันนี้ ไอเอาไปทอดในหม้ออบลมร้อนนะคะ อืม กินได้เพลินๆเรื่อยๆเลย เพราะว่าเขามีความนัว อืม กับขิงดองเข้ากันมาก น้องๆหนูๆก็สามารถกินได้เธอ กินก่อนไปโรงเรียน อืม กินกับพริกเข้ากันเนาะ เปรี้ยวๆนัวๆเผ็ดๆ อืม ไอ้กินไปกี่ชิ้นแล้วนี่ทุกคน ลืมไม่ได้นับ แต่อร่อยมากกินได้เรื่อยๆอืม อืม กินกับข้าวเหนียวแบบนี้ อืม นี่เลยเธอ ทำมาสุกๆ กรอบนอกนุ่มใน อร่อยกินเล่นก็ได้ อืม อืม ฟิน อย่าลืมไปกดสั่งมากินนะคะ ไส้กรอกโฮมเมดของแบรนด์แสนโปรดค่ะ นี่เลย อร่อยบอกต่อเยอะๆจ้า